มาเล่นน้ำกันครับ โอ้มาเล่นน้ำครับผมนี่ครับ เด็กๆกำลังเล่นกันสนุกเลยนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปเดินดูรอบๆนะบรรยากาศรอบๆนะครับผม นะครับ ก็น่าเล่นนะครับทุกคนนะครับ อันนี้จะเป็นสระของเด็กนะครับไม่ลึกนะครับตรงนี้ไม่ลึกนะครับเป็นสระเด็กนะครับ ตัวนี้เป็นสระผู้ใหญ่นะครับผม อันนี้เป็นสระผู้ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นสระผู้ใหญ่นะครับให้กดดูนะครับ ตั้งตรงนี้ดีกว่ามองเห็นไหมครับ นี่ตั้งตรงนี้เลย ประมาณนี้หนูลงได้ไหม เอามือลงมาก่อน ประมาณนี้ ลอยลง ไหนลองดูดิ ไหนลองดูก่อน ยืนเอ้ยยืนก่อนยืนก่อน งานแค่นี้เองอร่อยดิ เอาไว้นะเนี่ยลอยนี้ลอยนี้ลอยนี้ เอาไว้นะ ไปเล่นสระเด็กนะ โอเคครับผม ก็บรรยากาศดีนะครับทุกคนนี่ นะครับ ก็น่าเล่นอยู่ครับผมทุกคน ก็ต้องเช่าชุดนะครับผมชุดหนึ่งก็ถ้าผู้ใหญ่70 บาทเด็กเช่าชุด50 บาทนะครับ ตอนนี้คนทยอยเริ่มมาแล้ว ครับผมบรรยากาศก็ดีครับผมมีเถียงน้อยครับไว้ให้นอนเล่นนั่งเล่นด้วยครับนี่ครับ ได้อยู่ครับทุกคนได้อยู่ นะครับกับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ครับก็ประมาณนี้ครับผม นะครับนี่ครับ <laughs> โอเคนะครับผมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เจ๊จอยยังเล่นน้ำอยู่เลย <laughs> อุ้ยหนาวอยู่นะ <laughs> โอเคครับผมก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจอยากมาเล่นก็นะครับมาได้นะครับที่นี่นะครับผม สำหรับ คนที่อยู่ในจังหวัดศรีสะเกษเนาะก็อยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมก็ ชื่อร้าน สวนน้ำ ฟิวเจอร์แลนด์ครับผม นะครับบรรยากาศดีนะครับทุกคนบรรยากาศดีครับผม นะครับนี่ ใบบุญเล่นกับย่านะครับนี่ นะฮะ ครับผมก็ให้เด็กๆเล่นไปก่อนนะครับผมก็ขอตัวก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ